กาแฟมอคค่าร้อนนะคะ ใช้หัวกรุ๊ปใส่กาแฟแบบเล็ก1ช็อตค่ะ กดน้ำกาแฟ 1.5 ออนซ์ ใส่ช็อกโกแลตไซรัปนะคะ 10 ml นมข้นหวาน 10 ml ผสมกันนะคะ แล้วเทลงในแก้วกาแฟ นำนมสดเมจินะคะ มา steam ร้อน ถ้าไม่มีเครื่อง steam ให้นำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ แล้วตีด้วยเครื่องตีฟองนมจนเกิดฟองนมนะคะ จากนั้นนำฟองนมมาตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ อาจโรยผงโกโก้ เพิ่มความน่าทานนะคะ เข้าไปด้วย